เขมรดิ่ง ทรัมป์จัดหนัก ภาษีโซล่า สามพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ สองพ่อลูกฮุนเอาไงดี ภาษีตอบโต้ของสหรัฐ โดยเฉพาะผลกระทบต่อกัมพูชา เพื่อนบ้านเราที่ดูท่าจะหนักเอาการ
ใช่เลยค่ะ เวียดนามเขาเจรจากับสหรัฐจบไปแล้ว แต่กัมพูชานี่สิคะ ดูท่าจะเอาไม่อยู่จริง
ถูกต้องครับ ภาษีตอบโต้ของสหรัฐจะเริ่ม เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้แล้วนะ หลังประธานาธิบดีทรัมป์พักการบังคับใช้ไป เก้าสิบ วัน แต่ตอนนี้ประกาศชัดว่าจะไม่ขยายเวลาอีก ภาษีนี้จะเก็บจากสินค้าที่นำเข้าทั้งหมด ถ้ามีวัตถุดิบในสหรัฐต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากฐานภาษีเดิม สิบเปอร์เซ็นต์ก็จะถูกเก็บในอัตราใหม่ตามตารางเลย
ๆ แบบนี้ก็กระทบหลายประเทศสิคะ
แน่นอนครับ กลุ่มอาเซียนอย่างกัมพูชา ลาว เวียดนาม และเมียนมา ที่อัตราภาษีตอบโต้สูงๆ จะกระทบหนักกับการส่งออกไปสหรัฐ แต่ที่น่าสนใจคือเวียดนามครับ
ทำไมเวียดนามถึงน่าสนใจคะ
เพราะเวียดนามเจรจาสำเร็จ สินค้าทั้งหมดที่เวียดนามส่งออกไปสหรัฐ จะถูกเก็บภาษีแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากเดิมที่สูงถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ส่วนสินค้าสวมสิทธิ์ส่งออกหรือ transshipment สหรัฐเก็บ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ว้าว จาก สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่ก็ลดไปเยอะมากเลยนะคะ
ใช่ครับ แต่ที่พีคกว่านั้นคือ เวียดนามจะเก็บภาษีสินค้าที่นำเข้าจากสหรัฐในอัตรา ศูนย์เปอร์เซ็นต์เลย
ไม่เก็บเลยเหรอคะ แล้วรายได้ประเทศเขาไม่หายไปเหรอ
นี่แหละครับคือกลยุทธ์สุดฉลาด แม้รายได้ภาษีส่วนนี้จะหายไป แต่คิดดูสิครับ ตั้งแต่วันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สินค้า Made in ยู เอส เอ ทุกชิ้นที่ขายในเวียดนามจะไม่มีภาษีนำเข้า ทำให้ราคาถูกลงมาก แล้วอะไรจะตามมาล่ะครับ
น่าจะดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เยอะเลยสิคะ
ถูกต้องเลย สินค้าอเมริกันราคาถูกจะดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติ โดยเฉพาะชาวจีนและไทย เพราะค่าใช้จ่ายในการเที่ยวเวียดนามถูกกว่าเที่ยวในประเทศเรา แถมยังได้ช็อปสินค้าอเมริกันในราคาที่อาจจะถูกพอๆกับไปซื้อที่ดูไบเลยก็เป็นได้
เป็นยุทธศาสตร์ที่มองการไกลจริงๆค่ะ
นี่คือกลยุทธ์การเจรจาของเวียดนามที่น่าจะเตรียมการมาดีแล้ว ไม่ใช่เพิ่งนึกออกที่โต๊ะเจรจาแน่ๆสำหรับทีมไทยแลนด์นำโดยรองนายกรัฐมนตรีกำปันชัย
แล้วไทยล่ะคะ
มีคิวเจรจากับสหรัฐในวันที่ สาม กรกฎาคมนี้ ก็ต้องลุ้นกันว่าจะมีอะไรเด็ดๆเหมือนเวียดนามไหม ถ้าเราได้ดุลเท่าๆกันที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แบบเวียดนาม การแข่งขันทางการค้าจะเข้มข้นแน่นอน
แล้วกลับมาที่กัมพูชา กัมพูชาเขาเป็นยังไงบ้างคะ
ถ้าตัดเวียดนามออกไปแล้ว แล้วดูผลกระทบของภาษีตอบโต้ตามที่ทรัมป์ประกาศไว้ กัมพูชาโดนหนักสุดครับ โดนไปถึง สี่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยนะ
เยอะมากเลยนะคะ
ใช่ครับ ที่น่าเป็นห่วงคือ ไม่มีข่าวจากสื่อกัมพูชา หรือแม้แต่สื่อใกล้ชิดตระกูลฮุนเลย ว่าสองพ่อลูกฮุนมีแผนจะเจรจากับสหรัฐ
ทำไมถึงไม่มีข่าวเลยนะคะ
ก็พอจะเดาได้ว่าอาจจะยังไม่รู้เรื่อง ไม่รู้ภาษา หรือไม่รู้ว่าการต่างประเทศต้องทำยังไง เมื่อไม่รู้ก็สั่งไม่เป็นทำให้ไม่ได้สั่งให้ใครไปเจรจา กัมพูชาจึงต้องโดนภาษี สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นี้แน่นอน
ผลกระทบมันจะรุนแรงแค่ไหนคะ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นี่
รุนแรงมาก ๆ ครับ เพราะสหรัฐคือตลาดส่งออกอันดับหนึ่งของกัมพูชา มูลค่าส่งออกปีละ แปดพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด ถึง หมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ และยังโตต่อเนื่องด้วยนะ ปี สองพันยี่สิบเจ็ด มกราคมถึงตุลาคม ส่งออกรวม สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยมกราคมเดือนเดียว แปดร้อยหกสิบแปดจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ ปลายทางหลัก ห้า อันดับแรกคือ สหรัฐ เวียดนาม จีน ญี่ปุ่น และไทย
แล้วสินค้าอะไรที่กัมพูชาส่งออกไปสหรัฐเยอะที่สุดคะ
ในบรรดามูลค่าส่งออกเกือบ สองหมื่น กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ เจ็ดแสนล้านบาทเนี่ย เป็นการส่งออกแผงโซลาร์เซลล์หรืออุปกรณ์พลังงานแสงอาทิตย์ไปสหรัฐถึง หกหมื่นห้าพัน กว่าล้านบาทในปี สองพันยี่สิบหก แผงโซลาร์เหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นของจีนที่ย้ายฐานไปตั้งในกัมพูชา ตามนโยบาย China Plus One ของรัฐบาลจีน คิดเป็นกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของการส่งออกสินค้าทั้งหมดของกัมพูชาเลยทีเดียว
งั้นก็ส่งผลกระทบกับแผงโซลาร์เซลล์โดยตรงเลยสิคะ
ใช่เลยครับ ตอนนี้แผงโซล่าของกัมพูชาส่งไปสหรัฐไม่ได้แล้ว เพราะสำนักงานผู้แทนทางการค้าของสหรัฐอเมริกา ยู เอส ที อาร์ งัดกฎหมายมาตรา สามศูนย์หนึ่ง มาเล่นงานกัมพูชา โดยให้เหตุผลว่าแผงโซล่าและอุปกรณ์ที่กัมพูชาส่งออกไปสหรัฐ เป็นสินค้าของผู้ผลิตจีนที่พยายามหลีกเลี่ยงภาษีนำเข้าที่สหรัฐเก็บจากจีน แม้จะย้ายฐานออกมานอกจีน สหรัฐก็ยังมองว่าเป็นสินค้าจีนอยู่ดี
แล้วโดนเท่าไหร่คะ
แผงโซล่าของจีนที่ออกมาตั้งฐานในกัมพูชา และประเทศในกลุ่มอาเซียนรวมถึงไทยเนี่ยโดนหมดครับ สหรัฐเรียกเก็บภาษีนำเข้าตามกฎหมายการค้ามาตรา สามศูนย์หนึ่ง แต่กัมพูชาโดนหนักสุดครับ เจอเข้าไปมากกว่า สามพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
สามพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์นี่มันเยอะมากเลยนะคะ
ตรงนี้คือจบข่าวเลยครับ พนมเปญโพสต์ถึงกับครวญครางเลยว่า การส่งออกโซลาร์เซลล์ของกัมพูชาลดลงเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์จากที่เคยส่งออกได้กว่า สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันยี่สิบหก เหลือเพียง แปดร้อยสามสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐณสิ้นปี สองพันยี่สิบเจ็ด ถามว่าทำไมกัมพูชาถึงโดนภาษีนำเข้าแผงโซลาร์เซลล์และอุปกรณ์มากขนาดนี้มากกว่า สามพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คงขายไม่ได้แล้วครับ ส่งเข้าอเมริกาไม่ได้อีกต่อไป
แล้วสาเหตุหลักๆที่โดนหนักขนาดนี้คะ
ยู เอส ที อาร์ บอกว่ากัมพูชาไม่ให้ความร่วมมือในการสอบสวนเรื่องนี้เลย คือไม่สนใจไม่เจรจา เจรจาก็แบบขอไปที ไม่ให้ข้อมูลเพิ่มเติม ขอข้อมูลอะไรก็ไม่ได้ แต่จริงๆ ตรงนี้ก็น่าเห็นใจเจ้าหน้าที่กัมพูชานะครับ เพราะข้อมูลทั้งหมดของประเทศกัมพูชาเนี่ยอยู่ในมือของตระกูลฮุนครับ ตระกูลฮุนเท่านั้นที่รู้ว่าใครจะเข้ามาลงทุนอะไรในกัมพูชา เพราะต้องเก็บค่าตง เก็บค่าติดต่อ เก็บเงินใต้โต๊ะ ข้อมูลการลงทุนในกัมพูชาทั้งหมด รวมทั้งตัวเลขต่างๆ จึงค่อนข้างหายาก ส่วนที่มีออกมาก็ประพร่องกระแพร่ง แถมยังเชื่อถือไม่ได้อีกต่างหาก
แล้วกลับมาที่เศรษฐกิจกัมพูชาดูมืดมนมากเลยนะคะ
นี่คือสถานการณ์ทางด้านเศรษฐกิจของกัมพูชาครับ กัมพูชาที่ปกครองโดยสองพ่อลูกตระกูลฮุน ดังนั้นรายได้เดียวณเวลานี้ก็คือรายได้จากบ่อนคาสิโนครับ บ่อนที่ได้รับอนุญาตจากสองพ่อลูกเท่านั้นที่สร้างความมั่งคั่งให้กับตระกูลฮุน
แล้วอนาคตของกัมพูชาจะเป็นยังไงต่อคะ
ในอีก หก วันข้างหน้า หากประธานาธิบดีทรัมป์ไม่ยืดเวลาการใช้ภาษีตอบโต้ที่กำลังจะมีผลบังคับใช้วันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ออกไปอีกเนี่ย เราอาจจะได้เห็นการล่มสลายของตระกูลฮุนเลยก็เป็นได้ครับ เพราะปัจจัยทางเศรษฐกิจของกัมพูชาที่ถลำลึกแบบนี้ ไม่ใช่แค่ดิ่งเหวนะครับ งานนี้ต้องบอกว่าเศรษฐกิจกัมพูชาน่าจะดำดิ่งลงไป จนอาจจะถึงก้นทะเลเลยก็ว่าได้ ดังนั้นทางเดียวที่คนกัมพูชาจะทำได้ตอนนี้ก็คือ ต้องเปลี่ยนตัวผู้นำประเทศครับ เปลี่ยนสองพ่อลูกตระกูลฮุน และญาติพี่น้องของตระกูลนี้ออกจากบริหารประเทศให้ได้ กัมพูชาถึงจะรอดครับ
ฟังแล้วก็อดห่วงไม่ได้จริงๆค่ะ
ครับ นอกจากเรื่องเศรษฐกิจของประเทศเพื่อนบ้านแล้วเนี่ย ยังมีอีกเรื่องที่น่ากังวลมากๆ นั่นคือเรื่องของ เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์ที่เข้ามามีบทบาทในชีวิตเรามากขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ ล่าสุดเห็นว่า Microsoft ประกาศเลิกจ้างพนักงานเพิ่มอีกแล้วนี่คะ
ถูกต้องเลยครับ New York Times รายงานเมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่า Microsoft หนึ่งในบริษัท Big Tech ของโลก และเป็นหนึ่งใน เจ็ด หุ้นยอดนิยมของนักลงทุนเนี่ย ออกมาบอกว่าจะเลิกจ้างพนักงานประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์หรือประมาณ เก้าพัน คน ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งสัญญาณว่าตลาดแรงงานในบริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่ของโลกกำลังตึงตัวครับ
เก้าพัน คนนี่เยอะมากเลยนะคะ
ครับ การปลดพนักงานจำนวนนี้เกิดขึ้นต่อเนื่อง หลังจากที่ Microsoft เพิ่งปลดไปแล้ว หกพัน ตำแหน่งเมื่อเดือนพฤษภาคม ทำให้ณสิ้นเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก Microsoft มีพนักงาน สองแสนสองหมื่นแปดพัน คน และในจำนวนนี้ก็จะต้องถูกเลิกจ้างอีก เก้าพัน คนครับ
แต่ Microsoft ก็ยังทำกำไรได้เยอะใช่ไหมคะ
แม้ว่าแนวโน้มเศรษฐกิจจะไม่แน่นอน แต่ Microsoft ก็ยังทำกำไรได้หลายพันล้านดอลลาร์ต่อไตรมาส รายงานผลประกอบการล่าสุด แสดงให้เห็นความแข็งแกร่ง จนนักลงทุนดันมูลค่าตลาดหุ้น Microsoft เกือบ สามจุดเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสองร้อยยี่สิบห้า ล้านล้านบาท
แล้วทำไมถึงต้องปลดพนักงานล่ะคะ ทั้งที่ก็กำไรเยอะขนาดนี้
เพราะ Microsoft กำลังลงทุนมหาศาลใน เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์ครับ รวมถึงการทุ่มทุนหลายพันล้านดอลลาร์ เช่น เช่าและสร้างศูนย์ข้อมูล Data Center เพื่อรองรับความต้องการด้าน Computing และ เอ ไอ การปลดพนักงานครั้งนี้จึงเป็นสัญญาณที่บ่งชี้ว่าการพัฒนา เอ ไอ ของ Microsoft อาจส่งผลกระทบต่อพนักงานจำนวนมากของบริษัทเอง
เอ ไอ มาแทนที่คนได้แล้วหรอคะ
ใช่ครับ เพราะผลิตภัณฑ์ เอ ไอ สำหรับการเขียนโค้ดและพัฒนาซอฟต์แวร์ของ Microsoft อย่าง GitHub Copilot เนี่ย ปัจจุบันมีผู้ใช้งานมากกว่า สิบห้า ล้านคนแล้ว นี่หมายความว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้สามารถทำงานแทนมนุษย์ได้แล้วจริง ๆ ครับ
แล้วบริษัทเทคโนโลยีอื่น ๆ ก็เป็นแบบนี้ด้วยไหมคะ
New York Times บอกว่าผู้บริหารระดับสูงของบริษัทเทคโนโลยีหลายแห่ง ต่างคาดหวังว่า เอ ไอ จะเข้ามาแทนที่พนักงานได้บางส่วน อย่างเจฟ เบโซส ซี อี โอ ของ Amazon ก็เคยบอกพนักงานเมื่อเดือนที่แล้วว่า เขาคาดว่าจำนวนพนักงานใน Amazon จะลดลงในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า เพราะ Amazon จะได้รับประโยชน์จากประสิทธิภาพของการใช้ เอ ไอ อย่างกว้างขวางไปทั้งบริษัทแล้ว
อนาคตคนทำงานเทคโนโลยีระดับล่าง ๆ ก็คงลำบากขึ้นสิคะ
แน่นอนครับ แนวโน้มที่ยากลำบากสำหรับพนักงานด้านเทคโนโลยีระดับล่างเนี่ยเป็นสถานการณ์ที่ตรงกันข้าม กับการแข่งขันที่เข้มข้นในการแย่งตัวนักวิจัย เอ ไอ ชั้นยอดเลยนะครับ อย่างมาร์คซักเคอร์เบิร์กแห่งเมตาเคยคัดเลือกนักวิจัยชั้นยอดจำนวนมาก แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งเสนอค่าจ้างสูงถึง ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว
หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยเหรอคะ เยอะมาก ๆ
ใช่ครับ ในขณะที่วิศวกรระดับล่างสถานการณ์กลับแตกต่างกันมาก เรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้มันสะท้อนกลับมาว่าตอนนี้การเลือกเรียนหนังสือของเด็กไทยเนี่ยตกลงจะไปทางไหนดี ถ้าเป็นวิศวกรโยธาก็ตกงานกันเยอะ จะมาเป็นวิศวกรคอมพิวเตอร์ ถ้าทำงานแล้วไม่มีประสบการณ์เนี่ยโอกาสที่จะถูกปลด โดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่ใฝ่ฝันอยากทำงานกับบริษัทต่างชาติเนี่ยมีสูงมากเลยนะครับ
น่าคิดจริง ๆ ค่ะ